สวัสดีค่ะเด็กๆ Hi student นะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเมย์คนเดิมค่ะ ในวิชากิจกรรมเสริมนั่นเอง กิจกรรมเสริมของเราวันนี้นะคะ เด็กๆเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องป้ายสัญลักษณ์ในโรงเรียนอ่าเด็กๆเคยเห็นป้ายสัญลักษณ์ต่างๆอะไรบ้างนะคะ ในโรงเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะค่ะ วันนี้นะคะ ป้ายสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ที่เด็กๆจะเห็นบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่าที่สถานที่ต่างๆนะคะอ่าอันนี้เรานะคะจะเรียกว่าป้ายอะไรเอ่ย เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ ใครเคยเห็นบ้าง บุหรี่นั่นเอง มีใครรู้จักอ่าบุหรี่บ้างคะ บุหรี่นะคะเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่บางคนใช้ในการสูบเนาะ อันนี้คุณครูจะบอกนะคะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อร่างกายนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนของเด็กๆสูบเด็กๆก็บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าให้รักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะอ่าและเด็กๆก็ต้องอยู่ห่างๆจากอ่าอ่าคนที่เขาสูบบุหรี่นะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อปอดของเราได้นะคะรูปภาพนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นเขตโรงเรียนนะคะ โรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นในโรงเรียนเขาให้สูบบุหรี่ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เมื่อเด็กๆเห็นรูปภาพนี้เด็กๆรู้ไว้เลยว่า เขตนี้เขาห้ามสูบบุหรี่นั่นเองค่ะสัญลักษณ์ต่อมานะคะ สิ่งนี้นะคะเราจะเห็นได้ในหน้าห้องนะคะ หน้าห้องเรียน สิ่งนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นโรงหนังก็ได้นะคะ บางโรงหนังหรือว่าบางร้านนะคะ เขาจะขึ้นป้ายนี้ขึ้นมาเลย ป้ายนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์แสดงว่าห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มนั่นเอง หรือว่าห้ามนำเครื่องดื่มหรืออาหารเข้ามานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นบางทีนะคะในห้องเรียนถ้าเวลาเด็กๆโตแล้วเนาะเราไม่ควรนำอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเข้าไปในห้องเรียนนะคะ เพราะว่าอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยอาจจะทำให้หกและอาจจะมีอุบัติเหตุคือเลอะงานของเราเลอะหนังสือเลอะเอ่อเลอะสมุดของเราได้นะคะ เมื่อเด็กๆเห็นป้ายนี้นะคะ เขาจึงบอกว่าห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นป้ายนี้นะคะ ป้ายเด็กๆสังเกตสิคะว่ามีอะไรเอ่ย มีรูปใช่ไหมคะ ผู้ใหญ่ถือกระเป๋าใช่ไหมและเด็กถือกระเป๋าและข้างล่างเขียนคำว่า school school แปลว่าอะไรคะ อ่าป้ายเขตโรงเรียนนั่นเอง ทุกโรงเรียนจะต้องมีป้ายนี้นะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนให้ เวลารถผ่านไปผ่านมานะคะ เขาจะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นเขตของโรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาขับรถมาใกล้ๆ ก็ต้องขับช้าๆ เพราะว่าอาจจะมีเด็กนักเรียนหรือว่ามีผู้ปกครองนะคะ ข้ามถนนอยู่ได้นะคะ นี่คือเขตโรงเรียนนั่นเอง พอถ้าเป็น school zone นะคะ หรือว่าเขตโรงเรียนเขาก็จะขับรถอย่างระมัดระวังและก็ไม่ขับรถเร็วนะคะ เพื่อที่เวลาเด็กๆจะข้ามถนนหรือว่าผู้ใหญ่ จะข้ามถนนนะคะ school zone นั่นเองนะคะ ก็คือเขต โรงเรียนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ รูปภาพนี้เด็กๆเห็นอะไรเอ่ย เป็นรูปภาพคนใช่ไหมคะกำลังเดินอยู่บนทางอะไรคะ มีสีขาวสีดำสีขาวสีดำเลย เขาเรียกว่าทางม้าลายนั่นเองอ่าทางม้าลายสำคัญอย่างไรนะคะ เวลาที่เด็กๆข้ามถนนนะคะ เด็กๆต้องข้ามตรงทางม้าลายนั่นเอง เพราะว่าทางม้าลายนะคะเป็นสิ่งที่ทำให้เราปลอดภัยนะคะ รถเขาจะรู้ว่าทางม้าลายเนี่ยเขาเอาไว้ให้คนเดินข้ามนะคะ เวลาที่เด็กๆข้ามนะคะ ทางม้าลายต้องดูไฟจราจรก่อนนะ และต้องข้ามตรงทางม้าลายเท่านั้นนะคะ ถ้าเด็กๆไปข้ามตรงจุดอื่นนะคะ เวลาเกิดอุบัติเหตุ เราจะไม่มีใครรับผิดชอบเราเลยนะคะ เราก็จะเสียหายได้ แต่ถ้าเด็กๆข้ามตรงทางม้าลายทางกฎหมายเขาบอกว่า ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างไรนะคะ เราจะไม่ใช่คนผิดนะลูกนะ โอเคไหมคะ และเป็นทางที่ปลอดภัยสำหรับเราด้วยนะคะ อ่าและการปฏิบัติตนนะคะ เมื่อเราข้ามถนนนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ เราต้อง รอสัญญาณอะไรคะ สัญญาณไฟก่อนนะคะ ถ้าเป็นอ่าตามของประเทศไทยของเรานะคะ อันนี้เป็นของอ่าเป็นของต่างประเทศเนาะ เป็นของต่างประเทศถ้าสัญญาณไฟเขาจะมีรูปคนนะคะ แต่ถ้าเป็นของประเทศไทยของเราจะเป็นสัญญาณไฟแดงนะลูกมีสีแดง สีเขียว สีเหลืองใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่ไฟเขียวแสดงว่ารถเป็นไงคะ วิ่งใช่ไหมคะ เด็กๆข้ามถนนได้ไหมคะ เวลารถวิ่งไฟไฟเขียวอยู่ ข้ามได้ไหมลูก ไม่ได้ใช่ไหมคะ อันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรอ ไฟแดงก่อนนะคะ รอไฟแดง อันนี้นะคะคุณครูเปรียบเทียบเนาะอ่าสิ่งนี้นะคะเป็นของต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศเขาจะมีป้ายรูปคนนะคะ แต่ประเทศไทยของเราจะไม่มีป้ายรูปคนเนาะ จะเป็นไฟแดงไฟเขียวอ่าแล้วก็ไฟสีเหลืองนะคะ หรือไฟสีส้มเพื่อรอสัญญาณนะคะ ของเราถ้าไฟเขียวเด็กๆห้ามข้ามเด็ดขาดนะคะ เพราะรถวิ่งอยู่นะคะ อันตรายนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นไฟแดงปุ๊บ รถเขาจะหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถข้ามได้ และข้ามเราต้องข้ามตรงไหนคะ ทางม้าลายนั่นเอง ถูกต้องค่ะ เด็กๆต้องรอสัญญาณไฟและข้ามตรงทางม้าลายนะคะ นี่คือการปฏิบัติตัว หรือว่าปฏิบัติตนในการใช้ถนนนะคะ เวลาเราข้ามถนนอย่างถูกวิธีนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็มีแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน แบบฝึกหัดของเรานะคะ จะอยู่ในหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือเลขสองกับเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เด็กๆสามารถเปิดไปได้เลยนะคะ ของเราในวันนี้นะ เขาบอกว่าหน้าโรงเรียนมีป้ายสัญลักษณ์อะไรนะคะ หน้าโรงเรียนมีป้ายสัญลักษณ์อะไรนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวอักษรนะคะ ตามรอยประนะคะ และเขียนวงกลมล้อมรอบรูปภาพป้ายสัญลักษณ์ที่เหมือนกับภาพด้านบนนะคะ ก็คือภาพด้านบนนี้นั่นเองนะคะ ภาพด้านบนนี้นะอ่ะเด็กๆคะเรามาสะกดพร้อมกันก่อนที่เราจะเขียนตามรอยประนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้ S C H O O L อ่านว่า school school Z O N E zone school zone school zone แปลว่าอะไรคะ เขต เขตอะไร school เขตโรงเรียนนั่นเองนะคะ นี่คือเขตโรงเรียนนะคะ school zone อ่ะเด็กๆจะเห็นนะคะว่าเขาจะเว้นคำว่า school ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะให้สวยงามนะคะและต่อมานะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เราจะต้องวงกลมรูปภาพที่เหมือนกับรูปภาพในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมคะ ป้ายโรงเรียนอยู่ตรงไหนเด็กๆ วงกลมล้อมรอบได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ กิจกรรมของเราง่ายๆนะคะ เป็นการเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบๆตัวเรานะคะ ภายในโรงเรียนนะคะ หรือว่าเราอาจจะเห็นตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มนะคะ หรือว่าร้านอาหาร หรือโรงแรม หรือโรงหนัง และห้างต่างๆนะคะ เด็กๆสามารถสังเกตป้ายต่างๆ เหล่านี้ได้เลยนะคะและเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้คุณครูเมย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะ Goodbye see you next time ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ